ภารกิจมาดูนาในวันนี้ ข้าวสวยข้าวงามสายพันธุ์ดี คักอีหลี และตามด้วยวิสกี้ก่อนไปลุยงาน ตามด้วย ของแท้ สั่งตรงจากแดนอาทิตย์อุทัย อาทิตย์อุทัยยังเหรอ เออจังสั้นละ เมื่อเราได้วิสกี้ เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อเราได้วิสกี้ซันดี จากแดนเกาหลีเหนือ เพื่อบำรุงร่างกาย จากนั้นเราก็ต้องไปพร้อมกับอาวุธคู่ใจ เครื่องตัดหญ้า ว่าแล้วเราก็ไปลุยงาน สั่งงานได้เร็วทันใจไวดั่งเครื่องบินเจ็ต ทำงานเสร็จแบบคล่องตัว แม้แต่ข้างรั้วก็ยังเนียบ พร้อมกับปลาที่จะโผล่ขึ้นมากินอาหาร อย่างชื่นบานในอุรา ด้วยเพราะว่าทั้งหมดนี่คือ สุดยอดแห่งนวัตกรรม การกระทำที่มีเรื่องราว กระบักสองซาวขวดน้อยๆ